สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SIAM CHECK IN อยู่กับตูนปณิสราปริญญาลักษณ์ค่ะ และจุดหมายแรกนะคะ ที่ตูนจะพาทุกคนมาเช็คอินในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสยามทาคาชิมายะค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้าญี่ปุ่นขนาดแท้เลยนะคะ ที่เดียวในประเทศไทยอยู่ที่ไอคอนสยามนี่เองค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องมาเช็คอินที่นี่ก็เพราะว่าเขาเปิดโซนใหม่ค่ะ นั่นก็คือทาคาสปอร์ตซีเล็คนั่นเองค่ะ แหล่งรวมมัลติสปอร์ตแบรนด์กีฬาชั้นนำมากมาย ภายใต้คอนเซ็ปต์โฟกัสความสปอร์ตที่คุณต้องการ คัดสรรแบรนด์ดัง และสินค้าคุณภาพหลากหลายประเภทกีฬา พร้อม Import Exclusive Japan Brand มาบุกตลาดไทยเป็นครั้งแรก พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ให้เป็นสวรรค์สำหรับคนที่รักความเป็นญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือชุดคอลเลกชันใหม่จากแบรนด์ Viva Heart ค่ะ จะบอกว่ามีจำหน่ายแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
น้องตูนมาเป็นพิธีกรในรายการ SIAM CHECK IN ทั้งที
ค่ะ
ทีมงานมี challenge ให้เล่นค่ะ
ได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำ challenge นะคะ ตูนจะต้องพาเพื่อนๆเนี่ยไปแนะนำแบรนด์ต่างๆ ในโซนใหม่ที่ทาคาสปอร์ตซีเล็คกันก่อนค่ะ นอกจากการตีกอล์ฟนะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับกติกาเบื้องต้นแล้วนะคะ เครื่องแต่งกายเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกันค่ะ อย่างแบรนด์แรกที่ตูนจะพามาเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Briefing นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นค่ะ โดยแบรนด์นี้นะคะมีต้นกำเนิดขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะ โดยชาวญี่ปุ่นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะ ได้นำแรงบันดาลใจนะคะมาจาก True Militarism ค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Briefing นะคะ ได้รับการยกย่องในนวัตกรรมการออกแบบนะคะ และการใช้งานที่ทนทานต่อแดดจัดๆค่ะ โดยมีให้เลือกหลายคอลเลกชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Made in ยู เอส เอ Collection Collection ที่บ่งบอกความเป็นมาของแบรนด์ได้เป็นอย่างดี และยังมี Inner Label ที่ทำออกมาเฉพาะ Collection นี้ด้วยค่ะ และอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือแบรนด์ Viva Heart นั่นเองค่ะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้ากอล์ฟนะคะ ที่มีดีไซน์ที่โดดเด่น ดูสีสันสดใสแล้วก็ดูสนุกสนานค่ะ และที่สำคัญนะคะยังเป็นแบรนด์ที่นักแข่งกอล์ฟญี่ปุ่นเนี่ยนิยมใช้กันด้วยล่ะค่ะ เสื้อแขนกุดนี่น่ารักไหม รับรองนะคะว่าแบรนด์ Viva Heart เนี่ยจะทำให้วันออกรอบของคุณเนี่ยดูสดใสแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ และแบรนด์คุณภาพอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ Impal ค่ะ เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีประสบการณ์มากกว่า เก้าสิบ ปีค่ะ แบรนด์นะคะก็จะมีทั้งเสื้อยืด เสื้อเชิ้ต เสื้อโปโลนะคะ ให้เราเลือกแล้วก็มีกางเกงด้วย คือมาที่แบรนด์ Impal แบรนด์เดียวเนี่ยสามารถจับชุดได้ครบเซตเลยล่ะค่ะ ก็อย่างชุดนี้นะคะที่ตุนเลือกมาค่ะ สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ หรือว่าเราจะออกกำลังกายข้างนอกบ้านก็ไม่ต้องเปลี่ยนชุดให้ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ ก็มีแบรนด์อิมพาวเนี่ยแหละค่ะที่เราสามารถจัดชุดได้ครบเซ็ตจบในที่เดียวเลยค่ะ มาที่แบรนด์สุดท้ายกันนะคะ แบรนด์ Goddess ค่ะ เป็นแบรนด์รองเท้าผ้าใบสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนในการผลิตเซิร์ฟบอร์ดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มาผลิตเป็นรองเท้าค่ะ โดยรวบรวมความคลาสสิกนะคะ ดีไซน์ความพิถีพิถันเพื่อให้เราเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ยได้อย่างสบายมากที่สุดเลยค่ะ และแบรนด์ Goddess นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่รองเท้าค่ะ เขายังมีกระเป๋าด้วยค่ะ และก็ยังมีกางเกงลำลองนะคะสำหรับใส่ว่ายน้ำได้ด้วย นี่ สามารถมาช็อปกันได้แล้วนะคะ ที่โซนทาคาสปอร์ตซีเล็คชั้น สอง สยามทาคาชิมายะค่ะ
มี challenge นะคะ หาอุปกรณ์ให้เจ้านายไปออกรอบ
เจ้านายเป็นผู้หญิง อันนี้เลยนี่เลย ล้อมล้อมใช่
challenge ที่สอง ลุคสปอร์ตไลฟ์สไตล์ค่ะ
ที่หากีฬาได้ด้วยแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ปกติได้ด้วย
ให้หาชุดออกเดทครั้งแรกที่สนามกอล์ฟได้ที่แบรนด์ Viva Heart
เราต้องพิถีพิถันนิดนึง ผู้ชายก็จะรู้ว่าแบบเป็นคนหวานๆใสๆอย่างนี้
ช่วง Hot Item
พบกับไอเทมพิเศษต้อนรับซัมเมอร์สำหรับไปทะเล ชิ้นแรกกับ Feel Free กระเป๋ากันน้ำรุ่น Jazz ขนาด สองจุดสอง ลิตร ทนต่อแสง ยู วี และอุณหภูมิติดลบถึง สามสิบ องศา ทำจากวัสดุ พี วี ซี เกรดพรีเมียม มีความเหนียวพิเศษ ทนทาน ใช้ได้นาน มีช่องด้านหน้า สะดวกสำหรับใส่ของที่ต้องหยิบบ่อย สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน My First Camera ทู กล้องถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอสุดอัจฉริยะสำหรับเด็กที่จะเสริมสร้างพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์ ใช้งานได้ง่ายสุดๆ สามารถถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอระดับ เอช ดี มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้งานใต้น้ำได้ลึกถึง สาม เมตร เป็นเวลานานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที พบกับสินค้าชิ้นพิเศษได้ที่ Loft ชั้น สาม ไอคอนสยาม และชั้น สอง สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
ตอนนี้นะคะตุนยืนอยู่ที่ชั้น หก โซนอลังการค่ะ ที่นี่นะคะจะตกแต่งแบบมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูสะดุดตาค่ะ เป็นบรรยากาศของนาข้าวไทยค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของอาหารบ้านเรานั่นเองค่ะ
ช่วง Tasty Time
และช่วง Tasty Time ในวันนี้นะคะ ตูนขอเอาใจตัวเองนิดนึงค่ะ อยากเป็นพนักงานคาเฟ่มานานแล้วค่ะ แล้วก็เอาใจสายคาเฟ่นะคะ ที่ชอบทานน้ำทานขนมที่สุกิบีการ์เด้นคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่น้ำผึ้งค่ะ แต่ตอนนี้มาเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบอยู่ที่ไอคอนสยามชั้น หก ค่ะ จะบอกนะคะว่าทุกเมนูเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งสุกิบีอันหอมหวานเข้าไปผสมอยู่ทุกเมนูเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบาริสต้าที่นี่เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านการรังสรรค์เมนูค่ะ ให้ออกมารสชาติอร่อยแล้วก็กลมกล่อมค่ะ แก้วนี้นะคะเป็นน้ำผึ้งโซดายูสุค่ะ ข้างล่างนะคะจะเป็นเยลลี่ค่ะ ซึ่งเยลลี่ตัวนี้ทำจากน้ำผึ้งแท้ของซูกิบีเลย ถ้าอยากได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยต้องลองชาเขียวมัทฉะค่ะไอศครีม soft serve ค่ะ เขาทำจากนมฮอกไกโดด้วยนะ แล้วก็จะราดน้ำผึ้งข้างบนแบบนี้ค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยจะมีให้เราเลือกถึง หก รสชาติเลยค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะ ถ้า add ไลน์ Official เป็นเพื่อนกับซูกิบีแบบนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ไอศครีม soft serve ฟรี ก่อนกลับค่ะ อย่าลืมซื้อน้ำผึ้งซูกิบีหรือว่าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งเนี่ยกลับบ้านด้วยนะคะ ที่ซูกิบีการ์เด้นคาเฟ่ชั้น หก ไอคอนสยามค่ะ เราก็ข้ามมาที่ฝั่ง ICS Lifestyle Complex เป็นแลนด์มาร์คใหม่ค่ะ ในย่านฝั่งธนนะคะ บนถนนเจริญนครค่ะ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวเฟสแรกไปนะคะ ในรูปแบบของ Mixed Use Lifestyle Town รวบรวมแบรนด์ชั้นนำตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Always a Good Day ค่ะ มีความสุขทุกวันที่ ICS ค่ะ และการเดินทางนะคะ มาไม่ยากเลยค่ะ มาด้วยรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ แล้วก็ลงสถานีเจริญนคร แล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยค่ะ ตูนและ ICS Lifestyle Complex อยากจะชวนเพื่อนๆ SIAM CHECK IN มาชิมความ fresh กับร้านอาหารเพื่อสุขภาพ Get Fresh โดยในทุกเมนูอาหารและเครื่องดื่มของทางร้านเนี่ย จะไม่มีการใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบเลยทั้งหมดเลยนะคะ สมกับเป็นคอนเซปต์อาหารที่กินแล้วดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ทำไม Get Fresh อะค่ะ ถึงเลือกมาเปิดที่สาขา ICS เนี่ยค่ะ
ก็ตามคำเรียกร้องของลูกค้าของเรานะครับ
อืม
ที่มีลูกค้าชาวฝั่งธนเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เราจึงเห็นศักยภาพของทำเลที่ตั้งของ ICS นะครับแล้วเราเลือก ICS เนี่ยเป็นสาขาแรกที่จะเสิร์ฟลูกค้าในย่านฝั่งธนเลยครับ จะเห็นว่าติดกับกระจกนะครับ
อ่า
ซึ่งก็จะได้รับแสงจากธรรมชาติเข้ามาในร้านด้วยนะครับ
เป็นแบบโปร่งๆโล่งๆ
ใช
กิน่แบบสบาย
ใช่ การตกแต่งภายในร้านนะครับก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ครับ
ค่ะ อืม
เป็นรูปแบบของสี่เหลี่ยมที่ไม่เท่ากันนะครับก็เหมือนกับแปลงไร่แปลงนาใช้เป็นสัญลักษณ์สื่อว่าทางแบรนด์
ค่ะอ๋อ ที่แบบ
Get Fresh เองเนี่ยนะครับ เราสนับสนุนแล้วก็ใช้พืชผักผลไม้ส่วนใหญ่มาจากเกษตรกรในประเทศนั่นเองครับ องค์ประกอบต่างๆในร้านนะครับ เราจะใช้สีทั้ง ห้า สีเนี่ยแทรกเอาไว้อยู่นะครับ
อ่า
ก็มาจากโลโก้ของ Get Fresh นะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มี
ค่ะ
ห้า สี ขอแนะนำตรงนี้เลยครับเป็นตู้ Grab and Go ของเราครับ
อืม ตรง ไหนคะ
แตกต่างจากสาขาอื่นนะครับ ที่จะมีสลัดที่ fresh นะครับทำสดใหม่ทุกวันนะครับสามารถหยิบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
take away กลับไปได้เลยครับ
มีเมนูแบบที่เป็นไฮไลท์ไหมคะ
เรากำลังจะ launch เมนูใหม่นะครับ
อ่า
เป็น limited time offer นะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะขายที่ ICS เป็นที่แรกนะครับเป็น
ที่แรก
healthy food นะครับ สไตล์เม็กซิกันนะครับ จะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ
สามารถมาชิมเมนูแบบตูนได้แล้วที่ร้าน Get Fresh นะคะ ชั้น G ค่ะที่ ICS Lifestyle Complex ตรงข้ามไอคอนสยามนี่เองค่ะ และในตอนนี้ ไอ ซี เอส เขาได้จัดแคมเปญสู้ลมร้อน Summer in Full Bloom ช็อปสนุกสุขรับซัมเมอร์เพียงช็อปครบตามที่กำหนด แลกรับ Lotus Gift Card มูลค่า หนึ่งร้อย บาท และแสดงใบเสร็จสามารถแลกรับกระเป๋าผ้าฟรีได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตูนแล้วก็ SIAM CHECK IN เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ